สวัสดีครับกับผมนายแพทย์สารีบิกเจลี ในฐานะประธาน STIFIn ในประเทศไทย วันนี้ ขอแนะนำทุกท่าน STIFIn คืออะไร เพราะว่าหลายๆท่านยังไม่ทราบ และอีกหลายๆท่านยังไม่ เข้าใจถึง การทำงานหรืออะไร คือ STIFIn นะครับ STIFIn เป็นคำย่อ จาก ห้าคำด้วยกัน S ตัวแรกก็คือ sensing ตัวที่สองก็คือ T ก็คือ thinking ตัวที่สามก็คือ I intuiting ตัวที่สี่คือ F feeling ตัวสุดท้ายก็คือ I N ย่อมาจาก instinct ซึ่งห้าคำย่อตัวนี้ เป็นคำที่เรา ได้มาจาก การแบ่งส่วนของสมอง ของคน ซึ่ง STIFIn เป็นนวัตกรรมที่เราใช้ค้นหา สมองส่วนใดของคนคนนั้น เป็นจุดเด่นทำให้พฤติกรรมของเขาบทบาทของเขา การเรียนการสอนการทำงานทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเขาเขาจะใช้สมองในส่วนนี้เป็นตัวเด่น ซึ่งหลายๆคนยังไม่ทราบ ถึงแม้ผมเองในอดีตก็ไม่ทราบในเรื่องนี้หลังจากที่เรียนรู้เรื่องของ STIFIn ผมได้เข้าใจ เราก็ได้พัฒนา ขบวนการคิดขบวนการทำงาน เพื่อให้สอดคล้อง กับตัวเองซึ่ง STIFIn เราจะโฟกัสจุดเด่นและเราจะพัฒนาจุดด้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นช่วงเวลาและโอกาสสำคัญสำหรับทุกคน เราต้องมารู้จักตัวเองเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการให้ดีที่สุดให้สูงสุดนะครับ ในฐานะ ที่ผม เป็นตัวแทนของท่าน เราจะใช้ หลักการของ STIFIn ในการเรียนการสอนการพัฒนาดูแลบุตรหลาน และการพัฒนาชุมชนสังคมของเราต่อไป นะครับ มีอะไรสงสัย ติดตามได้ในเพจของ STIFIn Thailand หรือติดต่อโทรศัพท์ของผมก็ได้ เรายินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำตามหลักการวิชาอินชาอัลลอฮ์ ขอบคุณมากสวัสดีครับ